ดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้เราจะเอา prank bomb นะคะ ไปแกล้งคนกันนะคะ เราก็มาทำการซื้อแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ พอเราซื้อแบบนี้ไปเราก็จะวาง prank bomb ไว้ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนช่องที่แบบว่าให้เพื่อนๆได้ตกลงมานะคะ เออเราก็จะวาง prank bomb รอบๆเลยนะคะ ให้มันเต็มตรงนี้เลยนะทุกคน เจ้าตัว prank bomb ก็คือระเบิดนะคะ ที่แบบอยู่ในเกมนี้นะ ถ้าไปแตะมันก็จะระเบิดทันทีนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็วางให้ทั่วเลยนะคะทุกคน นี่วางให้ทั่วไปเลยนะคะ นี่นะถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมจะเป็นสองทางขึ้นแบบนี้เลย เราก็กดเรียกเพื่อนๆมาเลยนะคะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆนะคะ เดินไปตรงหลุมตรงนี้นะคะ มันเป็นกับดักที่เราวางไว้นั่นเองนะทุกคน นี่ค่ะ เดินมาแล้วก็จะกระเด็นกระดอนแบบนี้ โอ้โห เพื่อนๆวิ่งไปไหนหมดเนี่ย สรุปเหลือกันแค่นี้นะคะทุกคน เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งหนีไปหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไรเราก็เล่นกันแค่นี้ก็ได้นะคะ โอ้โห สนุกสนานมากเลยค่ะ สนุกคนดูเนี่ยนะคะ เออ ดูนะคะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะทุกคน ถ้าใครแบบว่างมากก็วาง prank bomb เยอะๆเลยนะ เป็นไงคะทุกคน เหลือแค่นี้จริงๆนะคะ เพื่อนๆหายไปหมดเลยนะคะเนี่ย เอาเอานี่นะคะ สองคนนี้เขาก็ยังไม่หยุดนะคะ คือเมื่อกี้เราโดนลูกหลงระเบิดด้วยนะคะทุกคน คือระเบิดมันยังไม่หมดสักทีไง เอาวิ่งไม่หยุดนะคะ แล้วก็โดนไม่หยุดเลยนะคะ ก็ลองดูกันแบบเพลินๆได้นะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย